ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง จับมือ ททท.ระยอง จัดงาน Rayong Crab Carnival เทศกาลปูสุดฟิน กระตุ้นท่องเที่ยวส่งเสริมผู้ประกอบการมีช่องทางขายของ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ที่บริเวณลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัล พลาซ่าระยอง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายชานะ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงาน Rayong Crab Carnival สองพันยี่สิบสอง เทศกาลปูสุดฟิน ต้องกินให้ได้ครั้งที่สี่ ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัล พลาซ่าระยอง ททท.ระยอง และหอการค้าระยอง และภาคเอกชนในพื้นที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม จนถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ ทั้งนี้เพื่อสร้างสีสันกระตุ้นการท่องเที่ยว และสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารทะเลของจังหวัดระยอง และภาคตะวันออก ภายในงานได้มีการรวบรวมสุดยอดเมนูปูจากร้านดังในจังหวัดระยอง และภาคตะวันออกกว่า หนึ่งร้อย เมนู อาทิ ปูนิ่ม ปูไข่ดอง น้ำปลากวน ปูม้า ปูนึ่ง จ๊อไข่ปู และยังมีเมนูอาหารทะเลสดๆ หลากหลายอีกด้วยค่ะ โดยการจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างสีสันส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนให้ผู้ประกอบการมีช่องทางการขายของค่ะ นิวส์ ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน